พูดตรงๆเหมือนเมื่อก่อนเราจะถอดเสื้ออาบน้ำอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนยังอายแฟนนะคะแบบ
อ่า อืม <laughs>
อายอะแต่ตอนนี้คือกล้าที่จะแบบถอดเสื้ออาบน้ำเขาเห็นก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนนี่เขินนะ
iNoble Clinic and Kowit Clinic, the professional of facial design and cosmetic surgery.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอโกวิท และนี่คือ The Review ท่านทราบหรือไม่ครับว่าการแก้ปัญหาชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวเนี่ย การผ่าตัดเสริมหน้าอกเป็นทางเลือกหนึ่งที่ได้ผลชะงัดมาก ไม่เชื่อตามมาคุยกับคนไข้หมอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องฟ้า
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าเนี่ยหมอจำได้เลยนะ วันนั้นน่ะที่มาเนี่ย
ค่ะ
แฟนพามา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแฟนพามาแล้วก็น้องฟ้าบอกหมอว่า จริงๆตัวเองก็ไม่ได้อยากเสริมมากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าแฟนน่ะ เขาดีนะหมอว่าคือเขากลัวว่าเขาจะเผลอใจไปมองคนอื่น เพราะว่าเขารู้สึกว่าเราเนี่ยจอแบน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแบนแบบไหนอะ
แบนแบบแบน LED เลยค่ะแบน
อ่า
นี่เลยค่ะเรียบ
แบบ LED เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขากลัวว่าเขาจะเผลอใจไปมองคนอื่นเขาก็เลยบอกว่าใช้ของเก่านี่แหละเอามา renovate ใหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็เลยพาน้องฟ้ามาเองเลย เพื่ออยากให้หน้าอกของน้องฟ้าเนี่ยทำให้เขาไม่เผลอใจไปมองคนอื่น
ใช่
หมอว่าเขาเป็นผู้ชายที่เยี่ยมมากเลยนะวิธีคิดเขาคือเขาไม่แก้ปัญหาโดยการไปมองคนอื่น
ใช่ค่ะเลือก
แต่เขาแก้ปัญหาโดยการ คนนี้แหละใช่ทำให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีลูกเนี่ยน้องฟ้ามีหน้าอกใช่ไหม
มีค่ะแต่ก็ไม่มาก
แต่ก็คือมี
มีค่ะ
แล้วมีลูกสองคน
หายไปเลย
หายไปเลยเหรอคือเนื้อมันหายไปเลยแต่มันดีตรงที่มันไม่หย่อนใช่ไหม
หายไปเลย ใช่ค่ะ
มันไม่หย่อนคือแต่มันหายไป
ใช่
แล้วยังไงอ่ะมันพอมันหายไปแล้วเราดูปฏิกิริยาของแฟนเราเป็นไง
เราก็ดูที่ตัวเองอะไม
เออ่
ได้แตกต่างแต่ว่าเห็นเขาจะชอบมองผู้หญิงที่มีหน้าอก
<laughs> อ่า
แล้วก็เวลาโพสต์งานอะเขาก็จะแนบสาวๆไปก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบที่หน้าอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไง
อ่า อ่า
เราก็รู้ว่าโอ้สงสัยเขาชอบผู้หญิงมีหน้าอก
อ่าโอเค
แต่เขาที่แรกเขายังไม่พูด
แล้วเราทำยังไงเขาถึงพูดออกมายังไง
ก็แซวเล่นๆนะคะบอกฟ้าแซวเองบอกว่าถ้าชอบแบบนั้นแบบให้เราไปทำไหมอะไรเงี้ย
ใครแซว อ่าแซวว่า อ่า
แล้วเหมือนกับอันนั้นเหมือนมันจุดประกายแล้ววันหนึ่งเขาก็เป็นคน ไปดูคลินิกหาคลินิกหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยว่าตรงไหนดีตรงไหนดีแล้วก็ถึงวันที่มาหาคุณหมอตอนนั้นคุณหมอจำได้ไหมคะว่าเขาเป็นคนเลือกไซส์เองไม่ใช่ฟ้าเลือก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
คือหมอประเมินให้ก่อนนะหมอประเมินให้ก่อนว่าไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้ทำได้และปลอดภัยแฟนเลือก505ก็ตีมา500เนาะก็คือ505ซีซีคือชัดเจนมากแฟนนี่คือมาสายนี้เลยอ่ะถามนิดนึงตอนเนี้ยหลังจากผ่าตัดกับในอดีตเนี่ยชีวิตเรามันมีอะไรดีขึ้นบ้างไหม
ค่ะ ก็เหมือนในเรื่องของส่วนตัวก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
อ่าโอเค
ในเรื่องกับแฟนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่ามันมั่นใจทุกเรื่องอะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็รู้สึกมั่นใจพูดตรงๆเหมือนเมื่อก่อนเราจะถอดเสื้ออาบน้ำอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนยังอายแฟนนะคะแบบ
อ่า อืม
อายอ่ะแต่ตอนนี้คือกล้าที่จะแบบถอดเสื้ออาบน้ำแต่เขาเห็นก็ไม่เป็นไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนนี่เขินนะตอนนี้ก็แบบมั่นใจจริงๆอ่ะเดินผ่านอะไรก็เฉย
เรารู้สึกว่าแฟนเขารักเรามากขึ้นไหม
ๆรักมากขึ้นค่ะมันรู้สึกได้จริงๆเหมือนเวลาไปไหนเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเขาก็ให้ไปเองมั่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะตัวติดกันเกือบตลอดเวลาเหมือนวันนี้ก็มาค่ะทีแรกบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้ว่าฟ้ามาแป๊บเดียวมาให้คุณหมอตรวจหน้าอกแป๊บเดียว
อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรบอกเดี๋ยวมาด้วย
อ๋อแล้วก็ยิน
จริงๆบ้านก็อยู่ใกล้ๆนะ
ดีรอเลย
รอค่ะแล้วไม่บ่นด้วย
อ๋อไม่บนถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นไง
ก็หน้างอเวลาไปไหนก็หน้างอ
<laughs> ถ้าสมมุติเราต้องรอเรานานๆนี่หน้างอนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนว่าไม่ค่อยหงุดหงิดอารมณ์ก็จะดี
เออ จริงๆแฟนมีส่วนอย่างมากที่จะพาเรามาทำหน้าอกถูกไหมถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยต้องให้แฟนบอกให้ทำไหมหรือว่าดูงี้ทำตั้งนานแล้ว
ใช่ ตรงนี้ก็น่าจะทำตั้งนานแล้วนะ
นะเพราะว่าแฟนก็ดูชีวิตดีขึ้นนอกจากเรื่องความรักที่หมอเห็นแล้วแหละว่าฟ้าดูมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ดูมีความมั่นใจนะดูแววตาก็รู้ว่าเป็นคนมีความมั่นใจมากขึ้นมีความสุขในชีวิตมากขึ้นแล้วเรื่องงานเรื่องการเงินดีขึ้นด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะพอเรามีความมั่นใจอ่ะมันทุกอย่างมันก็ดีหมดเหมือนเราจะเดินเราก็เชิดได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็มั่นใจว่านะเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าก็ชีวิตก็ดู3 เดือนนี้ก็ happy ราบรื่นมากขึ้นเรื่องซิลิโคนเนี่ยพอแฟนบอกว่าเลือก505เนี่ยตอนนั้นตกใจไหม
happy ค่ะ ตกใจแค่คิดว่ามันจะใหญ่เพราะเห็นบางคนเขาทำ300 350มันใหญ่มากอ่ะแล้วฟ้าก็มาคิดว่าตัวเรามีเท่านี้ถ้ามันใหญ่มันจะดูแบบ
อ่า
ดูน่าเกลียดความคิดอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่คุณหมอบอกว่า500ไม่ใหญ่ทีแรกฟ้าก็แอบไม่เชื่อนะว่าไม่ใหญ่แต่พอทำออกมา มันก็ไม่ได้ใหญ่จริงๆค่ะ
ด้วยสไตล์การแต่งตัวของเราด้วยใช่ไหมใส่สายเดี่ยวบ้างเกาะอกบ้างอะไรเงี้ยบางคนกังวลว่าใส่ไซส์ใหญ่แล้วจะปวดหลังปวดหลังไหม
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ปวด
อืม
แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกปลอมเลยพูดจริงๆแล้วฟ้าก็เคยคิดว่าถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วมันจะรู้สึกว่าอะไรคาอยู่ที่หน้าอกไหม
อืม อ่าฮะ
แต่จริงๆมันไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะแล้วมันรู้สึกสบายกว่าตอนที่ไม่มีอ่ะถ้าเราอยากใส่เสื้อผ้าสวยเราก็ต้องใส่ฟองน้ำเวลาเดินเดินไปมันต้องคอยขยับซ้ายขยับขวาแล้วมันก็จะแข็งๆนะฟองน้ำมาบางทีเพราะเราอยากให้มันมีเพราะเราไม่มีเลย
อืม อ่า อ่า อ่าฮะอ่า อ่าอ่า
แล้วบางทีพอก้มไปอ่ะ มันเห็นแต่ฟองน้ำแล้ว มันมีสองชั้นอ่ะอันนึงเป็นฟองน้ำมันเป็นเนื้อแบน
อ่า
มันดูน่าเกลียดมากเลยค่ะ
อ่าเข้าใจแล้วแล้วตอนผ่าตัดเนี่ยตอนนั้นรู้สึกน้องฟ้าใช้วิธีการส่องกล้องด้วยถ้าหมอจะไม่ผิดใช่ไหม
สองกล่อง
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บเลย ก็พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกตัวว่ามันตึงๆถึงลืมตามาเจอน้อง
อ่า
แล้วถามว่าทำเสร็จแล้วเหรอน้องบอกว่าเสร็จแล้วค่ะ
อืม ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแต่ตึงรู้สึกตึงๆใช่
อืมแต่ตึงๆ โอเคเคยมีน้อง แล้วเคยคัดนมไหม
ใช่ความรู้สึกนั้นค่ะความรู้สึกคัดน้ำนม
อะไรเจ็บมากกว่าระหว่างคัดนมกับเสริมหน้าอก
คัดน้ำนมเจ็บกว่า
เจ็บกว่าใช่ไหมจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะจริงๆจิ้มตรงไหนก็ไม่ได้เลยมันเจ็บ
เออ
มันตึงแล้วมันเจ็บ
แต่นี่คือไม่ถึงขนาดนั้น
เจ็บ ไม่ถึงขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าตึง
อืม แค่ตึงเฉยๆเออ
ค่ะ
แล้วแผลเล็กไหมหรือแผลใหญ่ไหม
แผลเล็กค่ะ
นิดเดียว
นิดเดียว ตรงนี้นิดเดียวค่ะประมาณนี้
อืม ก็หมอว่าก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วแหละที่มาผ่าตัดเสริมหน้าอกเนาะเพราะว่าถ้าเราบางทีถ้าเราปล่อยไปน่ะมันก็เราก็อาจจะรู้สึกเลยว่าเขาก็รักเรา
ค่ะ
แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้มัดใจให้เขาไม่ไปมองคนอื่นที่น้องฟ้าบอกคือรีโนเวทตัวเองใหม่ ปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ใช่ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ถ้าผู้ชายหลายๆคนนะเขาน่าจะคิดให้เป็นแบบนี้นะหนึ่งมันลดปัญหาลูกไม่ต้องแตกครอบครัวแตกแยก
อ่า
แล้วสมัยนี้ศัลยกรรมมาช่วยได้ทุกอย่าง
อืม
คุณอยากได้แฟนสวยใช่ไหมคุณอยากสวยตรงไหนอ่ะคุณให้คุณหมอทำให้ได้
อืม
แล้วเราไม่ต้องไปเริ่มใหม่กับคนอื่นแล้วไม่ต้องกลัวว่า เราจะไปเจอแม่ใจร้ายที่มาเลี้ยงลูกเราจริงไหมคะถ้าเราอยากให้แฟนเราสวยตรงไหนอ่ะ
อืม อืม
ไปปรึกษาคุณหมอเหมือนแฟนฟ้าเพราะว่า
อืมนะเขาเจ๋งนะ
ดีนะ ค่ะ
คือเขาแบบเขาสุดยอดอ่ะคือหมอว่าหายากส่วนใหญ่ผู้ชายที่หมอ ก็ไปมีเลย แล้วปล่อยให้เกิดปัญหาชีวิตครอบครัวชีวิตรักลูกแตกแยกทุกอย่างแต่
อืม ใช่
คนนี้ไม่เขารู้แสดงว่าเขารู้ในใจว่า จวนจะห้ามใจไม่ได้แล้วจวนละจวนละจวนจะห้ามใจไม่ได้แล้วไปพาเมียไปทำดีกว่าวะ
ใช่ เอ้า
เออน่าจะได้ไม่มีปัญหาจบพอทำเสร็จภูมิใจทีนี้ก็นั้นแล้ว
จริง
เนาะ
ค่ะ
นั่นแหละครับแสดงว่าการผ่าตัดเสริมหน้าอก แก้ไข ปัญหาหย่าร้างแก้ไขปัญหาครอบครัวแตกแยกแก้ไขปัญหาชีวิตรักได้จริงๆขอบคุณน้องฟ้ามากที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณหมอด้วยค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกและ iNoble Clinic นะครับหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิทคลินิกและก็ iNoble Clinic สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องฟ้าขอบคุณมากเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ